สำหรับการถอนเงิน Truemoney Wallet นะครับผมจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตรงนี้เนี่ยผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ตรงนี้เนี่ยก็เป็นบันทึกการถอนเงินนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจากกิจกรรมนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบเอ็ด นะครับ สองพันยี่สิบสาม ถอนไปเมื่อเช้านี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะนี่นะครับผมถึงขีดนะครับถึงจำนวนเงินการถอนนะครับแล้วก็กดไปถอนเงินตรงนี้ได้เลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทตรงนี้นะครับกดถอนเงินไปนะครับผมในช่วงเวลา หกโมงเช้านะครับผมก็ได้รับเงินในเวลา แปดโมงนะครับทุกคน แปดโมงนะครับมียอดเงินเด้งเข้าที่ Truemoney Wallet นะครับผมจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทตรงนี้เลย ได้เงินจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินนะครับที่ได้รับเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจริงๆนะเป็น Truemoney Wallet นะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับเวลา แปดโมงหนึ่งนาทีนะทุกคนผมถอนในช่วง หกโมงเช้านั่นเองนะครับได้เงินจริงแน่นอนใครสนใจดูได้ในคลิปนี้เลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็กลับมาอัปเดตนะครับในส่วนของการถอนเงิน Truemoney Wallet หนึ่งพันห้าร้อย บาทจากแอปหาเงินฟรี Truemoney Wallet ที่ผมได้ลงรีวิวไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับว่ายอดเงินที่เราถอนเนี่ยได้เงินจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในการทำเงินในแอปนี้กันนะครับจะเปิดหลักฐานทั้งหมดทุกขั้นตอนแล้วก็จะอธิบายการทำเงินให้ด้วยฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี Truemoney Wallet กันก่อนนะครับผมสำหรับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่ได้ดาวน์โหลดไปแล้วแล้วก็ได้ทำเงินแล้วก็ถอนเงินไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเล่น แล้วก็การถอนเงินให้เร็วที่สุดแล้วกันนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีแอปเนี่ยสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยนะสำหรับตัวแอปที่ผมจะมาอัปเดตในเรื่องของการถอนเงินให้ในคลิปนี้นะครับผมเป็นแอปนี้เลยนะครับที่ผมได้ลงรีวิวการอัปเดตการถอนเงินไปในคลิปวิดีโอเมื่อวานนี้นะครับก็ลงรีวิวไปประมาณสี่คลิปแล้วนะในส่วนของการถอนเงินของแอปนี้นะครับในคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตการถอนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับว่าการถอนเงินเนี่ยมันได้เงินจริงหรือเปล่านะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอกดลิงก์ดาวน์โหลดได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะแล้วก็ในส่วนของวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เราสามารถเข้าไปดูวิธีการทำเงินได้เลยนะครับตั้งแต่คลิปแรกนะว่าสมัครแบบไหนอย่างไรการใช้งานอย่างไรนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับโอเคนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมในหน้าแอปเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับทุกคนในการถอนเงินนะครับก็ตามวิธีการที่ผมทำคลิปสอนไปเนาะก็คือการถอนเงินที่ผมถอนไปเนี่ยคือผมใช้ตั๋วเขียวนะครับที่หลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์สอบถามกันเยอะมากว่าถอนแล้วมันได้เงินจริงหรือเปล่านะครับเมื่อวานนี้ก็เพิ่งลงคลิปไปอีกหนึ่งคลิปเป็นการอัปเดตว่าการถอนเงินเนี่ยมันได้จริงหรือเปล่าแล้วก็ถอนเงินต้องรอคิวเนี่ยกี่วันถึงจะได้รับเงินเข้า wallet นะครับเมื่อวานนี้ก็ลงอัปเดตไปหนึ่งคลิปเนาะวันนี้ก็มาอัปเดตในส่วนของยอดเงินที่ถอนไปในการถอนเงินเนี่ยมันจะมีการจัดคิวในการถอนเงินนะครับซึ่งการจัดคิวในการถอนเงินเนี่ยก็ตามระบบของแอปเลยนะครับเขาก็จะมีภารกิจให้เราทำอันนี้ผมก็เริ่มใหม่ในส่วนของการถอนเงิน หนึ่งพั พันห้าร้อย บาทนะเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็น หนึ่งพันห้าร้อย แบบนี้นะครับและเราก็ทำการกดถอนเงินนะครับกดเบิกเงินตรงนี้นะครับผมพอเรากดเบิกเงินแล้วเนี่ยก็ให้เรานะครับใส่เบอร์ wallet ลงในช่องนี้นะครับแล้วก็กดถอนเงินนะครับการใส่เบอร์ wallet เนี่ยอย่าใส่ผิดเด็ดขาดนะครับใส่ให้ถูกต้องนะโอเคนะครับในส่วนของจำนวนการถอนวันนี้เนี่ยผมได้ทำการถอนไปเรียบร้อยแล้วนะก็คือมันจะถอนได้วันละหนึ่งครั้งนะครับเพราะว่าผมเพิ่งกดถอนเงินไปจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็คือเมื่อเช้านี้นะครับตอนช่วงเวลาหกโมงผมกดถอนเงินไปเนาะเพราะว่าจำนวนคิวของผมเนี่ยมันถึงยอดที่มันสามารถถอนได้แล้วนะครับสมมุติว่าการจัดคิวหรือว่าจัดอันดับนะครับในการถอนเงินของเราเนี่ยเรากดถอนครั้งแรกมันจะขึ้นที่ประมาณ หนึ่งพัน ถ้าเราอยู่ในคิวที่ หนึ่งพัน เราจะต้องจัดคิวของเราหรือว่าทำยอดคิวของเราเนี่ยให้อยู่ในระดับ ห้าสิบ นะครับหรือว่ายอดคิวที่ ห้าสิบ นะครับมันถึงจะทำการถอนเงินเข้า wallet ได้แล้วทำอย่างไรถึงจะทำการเลื่อนตัดคิวได้อย่างเช่นเราอยู่ที่ประมาณห้าร้อยคิวนะครับหรือว่าหกร้อย หนึ่งพัน เนี่ยเราจะต้องทำภารกิจที่เขากำหนดไว้เลยก็คือหนึ่งนะครับเล่นนะครับให้ผ่านด่านอย่างน้อยสิบด่านนะครับสิบเลเวลเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับสองคือการดูคลิปวิดีโอโฆษณาสิบครั้งอันนั้นเราจะทำได้วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นต่อวันนะทำได้แค่หนึ่งครั้งต่อวันและก็ภารกิจที่สองถ้าเราอยากจะตัดยอดคิวให้เพิ่มให้ลดลงมากขึ้นเนี่ยก็คือเราจะต้องแนะนำเพื่อนครั้งละสามคนครั้งละสามคนเนี่ยมันก็จะตัดยอดคิวได้นะครับหนึ่งวันเนี่ยคุณจะแนะนำเพื่อนกี่คนก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้ยอดคิวเนี่ยมันลดน้อยลงจนถึงอันดับห้าสิบอันนั้นเนี่ยก็ช่วยให้เราได้รับเงินเร็วขึ้นแต่ถามว่าไม่แนะนำเพื่อนได้ไหมไม่แนะนำเพื่อนก็ได้นะแต่ว่ามันใช้เวลานานนะครับเพราะว่ามันการเล่นเนี่ยมันเล่นได้แค่หนึ่งครั้งนะครับก็คือเราทำจบแล้วเนี่ยเราจะต้องเริ่มทำในวันต่อไปนะครับก็คือสิบครั้งจากการเล่นเกมผ่านด่านแล้วก็การดูโฆษณาสิบครั้งมันจะทำได้แค่ครั้งเดียวแต่ถ้าเราเชิญเพื่อนครั้งละสามคนเนี่ยมันทำได้ไม่ไม่จำกัดนะครับจนกว่าเราจะเหลือยอดคิวเนี่ยน้อยนะครับเมื่อเช้าเนี่ยตอนที่ผมถอนเนี่ยยอดคิวของผมนะครับอยู่ที่หกสิบเก้านะครับหกสิบเก้านะครับแล้วก็ผมทำการเชิญเพื่อนครบสามคนตัดยอดคิวไปหนึ่งครั้งมันก็กดถอนเงินได้เลยนะครับผมไม่ได้แคปรูปตอนที่ผมกดถอนเงินไว้นะผมมาแคปตอนที่มันกดถอนแล้วนะครับผมไม่คิดว่ามันจะกดถอนได้ตอนที่คิวหกสิบเก้านะเพราะว่าตามที่กำหนดเนี่ยมันต้องคิวห้าสิบใช่ไหมผมคิวหกสิบเก้าผมกดปุ๊บมันเด้งเข้าที่การถอนเงินเลยนะครับตามที่ผมเปิดให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปนะอันนี้ก็เป็นบันทึกหรือว่าหลักฐานการถอนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทใครที่ไม่เข้าใจวิธีการถอนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยผมทำคลิปสอนไปแล้วนะครับซึ่งผมอธิบายไว้หมดในคลิปนั้นนะครับในคลิปนี้ผมก็มาอัปเดตยอดที่ถอนไปนะครับมันได้จริงนะครับแต่ถ้าเราอยากจะได้แบบชัวร์ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้คะแนนเหรียญทองถอนจะชัวร์กว่าเพราะว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยถ้าเราเล่นแบบที่เราไม่เชิญเพื่อนเราทำภารกิจแค่นั้นมันอาจจะใช้เวลานานเดี๋ยวกิจกรรมมันจะหมดก่อนใครที่ทำเร็วใครเร็วก็คือคนนั้นได้นะครับในส่วนของ หนึ่ง พันห้าร้อย บาทนะครับระยะเวลากิจกรรมเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้มีตลอดในช่วงที่มันเปิดแอปขึ้นมานะครับมันมีช่วงกำหนดแต่ว่าทางแอปเนี่ยมันไม่ได้แจ้งเราว่ากิจกรรมอันนี้เนี่ยมันจะหมดหรือว่ามันจะปิดตอนไหนใครที่เล่นช่วงแรกนะครับก็ให้เรารีบทำภารกิจนะครับถ้าเราอยากจะได้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทตรงนี้นะครับอันนี้มันก็ใช้เวลาพอสมควรเนาะในการทำภารกิจนะครับผมแล้วก็จำนวนการชำระเงินเนี่ยมันมีจำนวนจำกัดด้วยนะนะครับตามที่เขากำหนดเลยถอนแล้วได้จริงนะครับสำหรับตั๋วเงินเขียวนะครับแต่ว่าต้องใช้เวลาในการตัดยอดคิวในการถอนเงินด้วยส่วนเหรียญทองนะครับคะแนนเหรียญทองเนี่ยเราก็สามารถแลกได้เลยเมื่อเรามีคะแนนครบ หนึ่งหมื่น เหรียญทอง หนึ่งหมื่น เหรียญทองเนี่ยก็จะเป็นเงินอยู่ที่ สิบ บาทนะครับอันนี้ผมมี สองร้อยสิบสามจุดเก้าสาม สตางค์นะครับก็สามารถกดแลกเงินเข้า True Money Wallet ได้เลยอันนี้เนี่ยจ่ายจริงนะครับจ่ายจริงเพราะว่าผมทำคลิปถอนไปแล้วนะครับหนึ่งวันเงินเข้าเลยนะผมไม่สามารถถอนได้ในวันนี้อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าหนึ่งวันเนี่ยมันจะถอนได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผมถอนไปแล้วในวันที่ยี่สิบสี่ถอนวันนี้ก็เข้าวันนี้เลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้จริงนะทุกคนแอปนี้ได้จริงแต่ว่าเราจะต้องเร่งการตัดยอดคิวนะครับให้มันถึงอันดับห้าสิบถึงจะทำการถอนเงินได้คอมเมนต์ที่เขาคอมเมนต์สอบถามเข้ามานะครับถอนเงินแล้วเนี่ยต้องรอกี่วันการถอนเงินเนี่ยถ้าคุณถอนไปแล้วนะครับไม่มีการตัดยอดคิวคิวคุณยังอยู่เท่าเดิมเนี่ยมันก็จะไม่เข้านะครับมันก็จะไม่โอนเงินให้เรานะเพราะว่ากำหนดการโอนเงินเนี่ยมันจะอยู่ที่ห้าสิบคิวนะครับห้าสิบคิวในการโอนเงินถ้าคุณถอนเงินนะครับคุณจะต้องตัดยอดคิวของเราเองนะครับผมก็คือการเล่นทำภารกิจตามที่เขากำหนดไม่ว่าจะเป็นการเล่นผ่านด่านสิบครั้งเล่นดูโฆษณาครบสิบครั้งนะครับอันนั้นทำได้หนึ่งครั้งต่อวันหรือการเชิญเพื่อนสามคนต่อหนึ่งครั้งในการตัดคิวอันนั้นเราจะต้องทำแต่ถ้าเราอยากจะได้เงินเร็วเราก็ต้องยิ่งเชิญเพื่อนให้มันตัดคิวได้เยอะที่สุดนะครับจนกว่าจะถอนเงินได้นั่นเองนะครับสรุปนะครับการถอนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทของแอปนี้จ่ายจริงนะครับแต่ว่าจะต้องเร่งยอดการตัดคิวนั่นเองนะครับและก็ในส่วนของคะแนนเหรียญทองเนี่ยถอนเงินได้ชัวร์ๆนะการเล่นเกมก็ไม่ยากเหมือนเดิมนะครับการกด start เล่นเกมนะครับช่วยตัวฮีโร่ของเรานะครับให้ผ่านด่านนะครับผมเล่นมาถึงหนึ่งร้อยสี่สิบแปดแล้วนะไม่ใช่ว่าผมไม่เล่นเลยนะผมก็เล่นทุกเช้าเลยเล่นจนกว่าจะหมดหัวใจนะครับพอหัวใจหมดแล้วผมก็จะหยุดเล่นนะครับผมอันนี้ก็เล่นไม่ยากนะนะครับเล่นง่ายๆนะครับประมาณนี้เราก็ลองเล่นดูได้นะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะอันนี้ประมาณนี้ผมเล่นให้ดูนะต่อมานะครับการทำภารกิจตั๋วเงินเขียวนะครับตัวนี้จะมี หกสิบ เค อยู่ หกสิบ เค เนี่ยมันได้ทั้งคะแนนเหรียญทองทุกวัน สองพัน เหรียญนะครับเราก็แค่ทำภารกิจครบ สิบ ด่านดูโฆษณา สิบ ครั้งเชิญเพื่อน สอง คน อันนี้ก็สามารถทำได้เลยนะครับ หกหมื่น เหรียญทองนะครับรับได้สูงสุดนะผมทำไปเนี่ยก็ประมาณ สามพัน แล้วนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการทำภารกิจคะแนนตั๋วเงินเขียวนะครับครั้งละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตั๋วนะทำได้ถึงแค่ สองร้ อยสี่สิบ เลเวลเท่านั้นนะครับทำครบ สิบ ครั้งก็ได้ถอนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทแหละ แล้วก็การเล่นเกมเนี่ยมันก็ได้ทั้งเหรียญทองแล้วก็ตั๋วเงินเขียวนะครับ เราก็ลองเข้ามาเล่นดูนะครับ มันได้เงินจริงอยู่ แต่ว่ามันจะต้องเร่งการตัดยอดคิวนะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้แนะนำเพื่อนเลยนะครับ ก็อาจจะใช้เวลานานกว่าคนที่เขาเร่งการเชิญเพื่อนการตัดยอดคิวนะครับ ทุกคนสามารถไปเชิญไปแนะนำได้เหมือนกันหมดทุกคนนะครับ อันนี้เขาไม่ได้บังคับแล้วก็ไม่ได้จำกัด ถ้าเราอยากมียอดเงินเร็วขึ้น อยากได้เงินเร็วขึ้น หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย เราก็ต้องไปเชิญเพื่อนเพื่อที่จะตัดยอดคิวให้ได้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะทำการแจกเงินอั่งเปา Truemoney Wallet นะครับในครั้งถัดไปนอกจากยอดเงินที่ผมได้ถอนมา หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็ติดตามไว้ได้ว่าผมจะแจกกิจกรรมแบบไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ